Ārammaṇā dhammā, ajjhattā
bahiddhārammaṇā
dhammā, sanidassanasappaṭighā dhammā, anidassanā dhammā, anidassanāppaṭighā dhammā. Paccayo, anantarapaccayo, sahajātapaccayo, sahajāyapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājāta āsevanapaccayo, kammapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, paccayo, vippayuttapaccayo.
นามสกุลนะครับ ท่านแรกคุณสมพร ผ่อง สำลี ศรีมณี คุณดารุณ เสมศรี คุณพ่อสมบูรณ์ กาบบัว คุณแม่สุน ศรีมณี คุณประทวน คุณรัตติการ คำชะอุ่น คุณปุญญวี หิรัญ เรียนเชิญนะครับ เจ้าภาพท่านใดที่รายชื่อตกหล่นมีไหมครับ ไม่ต้อง พร้อมแล้วนะครับ เรียนเชิญท่านประธานและท่านผู้เกียรติได้ร่วมอนุโมทนากับทางเจ้าภาพนะครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุกับเจ้าภาพผ้าไตรทั้ง 20 ท่านนะครับ สาธุ ใส่ละมือของ
Dhammo sukho. Sabbe sattā maranti ca mariṃsu ca marissare, tathevāhaṃ marissāmi, natthi me ettha saṃsayo.
สา องค์การบริหารส่วนตำบลปราสาทเยอ ก็กราบเรียนเชิญทั้ง 10 ท่านครับ ผู้ใหญ่กิตติศักดิ์นะครับ เรียนเชิญครับ ท่านผู้ใหญ่กิตติศักดิ์ สุนันท์ หมู่ที่ 1 ครับ ผู้ใหญ่บัญชา หมู่ที่ 6 พร้อมแล้วนะครับ พร้อมแล้วกราบครับ
ขอเชิญทุกท่านร่วมอนุโมทนา สาธุ
Dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūretvā so yathā, maṇi jotiraso yathā.
Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo
antarāyo sukhī dīghāyuko bhava.
Abhivādanasīlissa
niccaṃ
pacāyino
cattāro vaḍḍhanti balaṃ. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā pitā dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo
ca ayaṃ
nidassito uḷārā balañca
bhikkhūnaṃ
pasutaṃ anappakanti. Yasavaḍḍhako balavaḍḍhako
vaṇṇavaḍḍhako
vaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayāpi vinassantu ca satavassā ca
āyū ca
jīvasiddhī bhavantu te. Nubhāvena sadā sotthī bhavantu. Sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī
bhavantu
sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena te.
Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Svākkhāto sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi.
บาดเนี่ย ไปเบิ่งช้างเพิ่นเด้อ ไปทางช้างเพิ่นแล้วบัดเนี่ย ขออนุญาตเด้อบัดเนี่ย อ่ะ
หลานตัวน้อย
คณะสงฆ์ที่เคารพอย่างสูง ท่านฉลาดที่จนในของเรานี่เองนะครับ ซึ่งในประเพณีวันสงกรานต์เนี่ย เราก็จะมีกิจกรรมนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ได้มีความกตัญญูกตเวทีกับ พื้นถิ่นนะครับ ถิ่นกำเนิดของตนเองนะครับ
สวัสดีปีใหม่
อบต.ปราสาทเยอของเราก็ถือว่าเป็นลูก
สวัสดีปีใหม่เด้อ
ผู้บริหาร
สุขภาพแข็งแรง
ทุกท่านวันนี้นะครับ ซึ่งก็มีกิจกรรมหลายกิจกรรมด้วยกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีได้เป็นการร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกัน วันนี้ทางวัดปราอางก็นะครับ แล้วก็มีพิธียกช่อฟ้านะครับ ก็มีการเชิญ พา สมาชิกผู้บริหารนะครับ ผู้นำชุมชน การพนักงานส่วนตำบลทุกท่านนะครับ ได้มาร่วมแสดงความกตัญญูกตเวที
กองอำนวยการ
ในพิธีรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุนะครับ ซื้อที่ดินนะครับ เพื่อประกอบกิจกรรมทางศาสนานะครับ ประกอบประเพณีหลายท่านด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับ
คุณยาย
ใส่แว่น ถอดแว่นเมื่อไหร่ เอาถ่ายดิ เอานี่ พันสองสาม เอาพอดี ให้ไปพนุเอา อ้าว น้ำกัน
เออ
เอาแว่นออกเลยตรงนี้ ต้องถ่ายรูปต้องใส่แว่น
เฒ่าแก่ ญาติโยมได้นำน้ำพุทธมนต์มารวม เพื่อที่ช่วงบ่าย ทางคณะสงฆ์วัดบ้านพระอาง ก็จะได้เจริญพระพุทธมนต์แบ่งปีแบ่งเดือนในเทศกาลปีใหม่ไทย ณ อุโบสถ ก็ช่วงบ่ายก็จะมีการสวดแบ่งปีแบ่งเดือน ตามประเพณีบ้านเรา ก็ช่วงบ่ายก็จะได้เจริญพระพุทธมนต์แบ่งปีแบ่งเดือน ในพระอุโบสถ เพื่อให้เกิดสิริเกิดมงคลแก่ ศรัทธาญาติโยม ทุกคนทุกท่าน
สำหรับคณะแม่ครัวนะครับ ภัตตาหารเพลยกมาที่ศาลา หลังใหญ่นะครับ หนึ่งสำรับนะครับ ก็กราบอาราธนานิมนต์คณะสงฆ์นะครับ รับภัตตาหารเพล ที่ศาลาด้านทิศเหนือ ติดกับโรงครัวนะครับ นิมนต์คณะสงฆ์ทุกรูปเลยนะครับ ทางคณะแม่ครัวได้จัดเตรียมภัตตาหารนะครับ
สูงอายุนะครับ เราทำการกรวดน้ำพระก่อนนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลในวันปีใหม่ไทยของ
ก็เก็บภาพบรรยากาศทาง องค์กรบริหารส่วนตำบลปราสาทเยอได้มาจัดกิจกรรมรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ ณ วัดบ้านพระอางของเรา
เจ้าหน้าที่ช่วยกัน
เพื่อเป็นการรักษาประเพณีอันดีงามของไทยเรา
นะครับ ในการส่งน้ำพระพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับ
ก็ท้ายที่สุดนี้ก็ขออนุโมทนาคณะองค์การบริหารส่วนตำบลปราสาทเยอที่ได้มาจัดกิจกรรมรดน้ำดำหัวในเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทย ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านจงมีความสุขความเจริญ
ร่มโพธิ์ร่มไทร
มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงทุกท่านทุกประการเทอญ ขอเจริญพร
แก่ลูกแก่หลานร่วมกันสืบสานประเพณีวัฒนธรรมนะครับ ในการให้ความเคารพซึ่งกันและกันนะครับ เป็น
ก็ญาติโยมก็ตระเตรียมน้ำพระพุทธมนต์เพื่อจะมาสรงน้ำในการแบ่งปีแบ่งเดือน สวัสดีปีใหม่สงกรานต์ สุขภาพแข็งแรง มีความสุขความเจริญ ขออนุโมทนา โรงทาน โรงทาน โรงทานเนาะ ก็ขออนุโมทนาน้องแก้ม แล้วก็สามีที่ได้มาทำโรงทานขนมแก่ศรัทธาญาติโยมที่ได้มาร่วมบุญบ้านเรา ก็ขอให้มีความสุขความเจริญ เก็บภาพบรรยากาศ
ครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะครับ สักครู่
โยมอาจารย์มหาเกษม
ทางเจ้าหน้าที่ได้นำใหญ่ของเรานะครับ นะครับ เราจะได้ทำ
ก็ขอเจริญพร และขอเจริญพรญาติโยมได้มาร่วมสรงน้ำพระ สวดแบ่งปีแบ่งเดือน ณ อุโบสถวัดบ้านพระอาง ก็ขอเรียนเชิญเจริญพร